เนี่ยเนี่ย เห็นไหมเนี่ยมันจะหัวใหญ่ละหัวใหญ่แล้วผมจะเอากิ่งหลักๆไว้อย่างนี้เยอะ
อ๋อ
ถ้าเป็นงี้อย่างนี้อย่างนี้กิ่งกิ่งเดียว เห็นไหมถ้าอย่างนี้มันมีหลายกิ่ง อืม
อืม
จะมีหลายกิ่ง นี่ผมก็ขายต้นละพัน
ต้นละพัน
ยกกระถางเลย อืม ถ้าเอาคู่ก็ต้นละแปดร้อย อืม แต่มากขายลูกค้า
เราต้องใส่ปุ๋ยอะไรไหม
ออสโมโคสสามเดือนใส่ครั้ง
อ๋อ
เป็นปุ๋ยละลายช้า
นี่อายุเท่าไหร่พี่
นี่สี่เดือนห้าเดือนได้แล้วครับ ยังไม่โตเลยโตช้าไม้พวกนี้ มันถ้าช่วงหน้าหนาวจะโต
อ๋อ นี่พี่ คือพี่ดัดรากมันนะ
อ่าอันนี้เป็นไม้ยักษ์โซโค อันนี้ก็จะดัดรากไว้อันนี้เราก็หมกไว้ก่อนเลยนี่เพิ่งปลูกครับเพิ่งปลูกยังโอกาสรอดยังไม่มี
อ๋อ
ต้องต้องรอดูให้มันรอดก่อนเนี่ยอย่างเงี้ยเงี้ยเราก็ยกรากขึ้นละ
อืม
อันนี้อันนี้ไม้เพิ่งปลูกใบมันก็จะโรยใบ อืมจะโรยใบ อันนั้นเน่าเลยนะ
โอ้โหเยอะมากๆเลย
เยอะมากอันนี้ของของตู้เจ้า ตู้เจ้าเขามาฝากเสียบมันไม้ไม่สมบูรณ์แล้วมันเสียบเสียบแล้วมันหลุดหมดเนี่ยเนี่ยผมเสียบให้ได้ติดแค่สองกิ่ง เพราะว่าไม้มันไม่สมบูรณ์มันเสียบไม่ได้แล้วครับเนี่ยของตู้เจ้า
อ๋อ
ให้ให้มายกกลับคืนมันไม่ได้ไม้มันไม่สมบูรณ์ครับมันเน่า
อืม มันไม่ขึ้นเนาะ
ครับ
เสียบปุ๊บมันก็เลยเล็กอยู่
เรื่องไม้พวกนี้ต้องทำเองครับใบต้องทำเองปุ๋ยต้องทำเองใบหมัก กวาดใบเองทำเองหมดถึงจะ
อืม
ถ้าซื้อเขาไม่ไหว
แล้วอันนี้ต้นอะไรอย่างครับเนี่ย
อันนี้ทองอุไร
อ้าว ผมถึงว่าทองอุไร
ทองอุไรตัดยอดนี่ไปชำเอาก็ติดแล้วเนี่ย
นะ
ครับ ตัดยอดไปแล้วก็เอาทำทรายอะเอาดินใส่ใส่แก้วใส่ทรายเจาะรูแล้วก็ชำแล้วก็อบ รากก็ออกก็ยี่สิบเดือนก็ออกแล้ว
เถียงกันอยู่เนี่ยมันต้นอะไร
ทองอุไร
อืม โอ้สีนี้สุดยอดพี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเงี้ยต้นละพันเดียวเอง
อืม
อย่างเงี้ยไม้เป็นไม้กอใหญ่ครับมันก็จะ ไม้เนี่ยเป็นไม้กอกลุ่มกอ
ไอไอสีแบบนี้ไอที่เล็กๆนี่พี่ทำไหม
เล็กๆมีหน้าบ้านมีครับต้นละร้อยอันนี้เขาเรียกแดงอุดมทรัพย์
อ่า แดงอุดมทรัพย์
ครับอันนี้เขาเรียก อันนี้เรียกพลอยใสจะมีชื่อเขา
อ๋อแล้วอย่างเงี้ยครับ
ครับ นะครับ
เนี่ย
อันนี้เป็นอ่าชมพูพริ้ง
อืมมีชื่อ
จะมีหลายชื่อ
กันเลย
อันนี้อันนี้พวงชมพู เนี่ยถ้าซื้อซื้อกออย่างนี้ดีกว่าครับซื้อเป็นคู่ไปอย่างเงี้ยตั้งไม้มัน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 ได้พุ่มครับเห็นป่ะ
อ่า อ่า
มันจะเสียบมันจะมีหลักมีเดิน
มันพร้อมที่จะ
ครับ
แตกดอกให้เราละ
ใช่
เยอะมาก ๆ
ถ้ามีม้วนผมไม่ได้ขายเลยเอาไว้ ไม่สวยครับ เนี่ยอย่างเงี้ยผมตัดปุ๊บ พอพอยอดมันยาวปุ๊บพอมันหมดดอกปุ๊บเราตัดตัดปุ๊บมันจะแตกสามแตกสี่
อ๋อ
จากแผนที่มันจะยอดยาวมันจะเยอะพุ่มมันจะใหญ่
อืม
อ๋อ
ครับ
พอตัดแล้วมันก็จะแตก
ใช่
ผมไม่ได้ตัดเลย
เนี่ยเห็นไหม ถ้ามันยาวเราตัด เห็นไหม ตัดหนึ่งออกสาม
อ๋
เห็นไหม
อืม
อ
นี่ตัดอันนี้ตัดหนึ่งออกห้า
อ่าอ่า
จากสองกิ่งเนี่ยกลายเป็นสิบละ
เป็นพุ่มเลยนะ
แต่ว่าอันนี้คืออันนี้คือเราก็เสียบยอดไหมหรือว่าไม่ได้เสียบ
เสียบ
เสียบ
เสียบแต่ว่ายอดมันยาวปุ๊บผมจับตัดเลย
อ๋อมันออกของมันเองเลยใช่ไหม
พร้อม พอมันหมดดอกปุ๊บเราตัดเลยครับ
อ๋อ
เนี่ยอย่างเงี้ยถ้ามันยาวอย่างเงี้ย เห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ย พอเราชมดอกมันหมดปุ๊บ
อ๋อ
เราก็ตัดนี่เลย มันก็จะแตกตรงตาในสามตาสี่ตา อันนี้เราก็เอาไปเสียบต้นอื่น
อ๋อ
อ๋อ
เนี่ยเสียบเป็นข้อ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 เอาไปนั่งแท่นเนี่ยเอาไปนั่งนั่งบนเนี้ย เนี่ยผมตัดหมดเลยเนี่ย
อ
พือตัดปุ๊บเดี๋ยวเขาจะแตกเยอะเลยครับ
ม
ถ้าไม่ตัดไม่แตก
อ๋อ
เนี่ยเห็นไหม พอตัดปุ๊บจากสองเป็นเท่าไหร่ล่ะทีเนี้ย มันก็พอมันออกใบมันออกดอกเลยนะไม้พวกเนี้ย
ยอด
เนี่ยเนี่ยเห็นไหม
อ๋อ
พอตัดสองนี่สองกิ่งใช่ไหมแบบยืดเมื่อกี้นะ
อืม
ออกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเลย
โอ้
จากดอกแทนที่จะออกสองช่อทีนี้ออกสิบช่อ
มันเลยกลายเป็นพุ่มสวยๆใหญ่ๆนะไม่สูงด้วย
ใช่ นี่เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เคาะ เคาะดินแล้วก็เปลี่ยนดิน รากมันแน่นแล้ว นี่ผมได้เวลาเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้เปลี่ยนเปลี่ยนแล้วก็ดึงดินออกแล้วก็ไปตั้งลอยครึ่งครึ่งขนาดนี้มันก็จะโชว์ราก
โอ้
นี่เอาไซส์ใหญ่ๆนี้ไปครับนี่ สองต้นแปดต้นละแปดร้อยถ้าต้นเดียวก็พัน ไอ้นี้ไม้ประกวด
เนี่ยเหรอ
ครับพวกนี้ไม้โซโคพวกนี้
สุดยอด
ดูเดือด
จะแพง
นี่ยอด
อืม นี่สวยมาก นี่ เลี้ยงกี่ปีได้ขนาดนี้เนาะ
ครับอันนี้อันนี้ผมก็จะไปซื้อตามบ้าน ตามบ้านใครที่เขาเลี้ยงแล้วเขาเขาไม่เป็นนะผมก็ซื้อเขามาเขาบอกเขามาเสียบเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยมามาเปลี่ยนสีใหม่หมดเลย
อ๋อ
มาเปลี่ยนสีใหม่
ก็มีนะ
อ่า
แต่ผมมันไม่ค่อยออกอ่ะผมเลี้ยงไม่เป็นจริงไง
เนี่ย มาศึกษาได้ครับมาเรียนได้
เออ เอามาฝากเลี้ยงไว้นี่ดีกว่า
อืม
เนี่ยเห็นไหมผมตัดหมดเลย
เออเออเออ
พอเราตัดปุ๊บ ตัดให้กลมเลยเดี๋ยวมันจะแตกนี่เพิ่งตัดได้ยังไม่ถึงอาทิตย์เดี๋ยวมันจะแตกแน่นเลยครับ พอแตกปุ๊บดอกมันจะดก ดอกมันจะดก
ตัดนี่เราต้องเอาอะไรทาตรงที่ตัดไหมไม่ต้องต้องเอา
ตัดแล้วก็เอาน้ำเปล่าล้างบดายนี่แหละล้างยางบดาย
น้ำเปล่าล้างเฉยๆอ๋อ
อันนี้ก็เป็นมะนาวด่าง
อืม
อันนี้ส้มจี๊ดด่าง
อืมเราต้องมาดูตรงนี้
ต้นละร้อยก็สวยได้เลย
อืม
เนี่ยถ้ามีดอกแฟนก็ต้องคัดเอาไว้หน้าบ้าน
อันไหนเป็นพุ่มพี่ ผมก็จะเอาไป
ถ้า ถ้าเป็น
วาง
ถ้าจะเอาต้นเล็กหรือต้นใหญ่ถ้าต้นใหญ่ก็สองร้อย
เอาเล็กเลยเลย
เล็กร้อยเดียวเนี่ยเล็กเล็กกระถางหกนิ้วนี่กระถางสิบสิบนิ้ว
ร้อยเดียวยังมีดอกของผมโตเบลเลอร์ยังไม่มีดอก
เอาต้นเล็กๆไปเล่นกันก็ได้ครับลองดูก่อน
ใช่ครับ
นี่เอาพุ่มใหญ่ๆอย่างนี้เนี่ย
เออ
นะครับ
ที่อยู่ที่ไหน
ผมคนกรุงเทพครับเมื่อก่อน
อ๋อ เดี๋ยวเอาต้นหนึ่ง เอวไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันสีอะไร
ดีกว่ามั้งสองร้อยนี่เดี๋ยวผมคิดให้คู่สามร้อยอ่ะนี่
เออเอา
เอาอย่างนี้ไปเล่นดีกว่ามันเป็นไม้ตัดพุ่มนี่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 
เออ
แสดงว่านี่เสียบยอดหมดเลย
นี่ ใช่เสียบยอดนี่ตัดหมดแล้ว นี่ขาว
สีขาว
อ่าขาวสิวานนท์เลยขาวโจ๊ะเลย นี่ขาวสิวานนท์อันนี้ yellow pink
อืม
นี่ขาวสิวานนท์
คู่ไปเลย
เนี่ยเอาให้สามร้อยอ่ะลดให้
เนี่ยต้นนี้ก็สวยนะคะพี่เนี่ยเนี่ยกำลังแตกเนี่ย
เออนี่ก็ได้ นี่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 
พี่เลือกสีเอาชอบสีไหน
เห็นไหม เนี่ยเนี่ยเลือกเอาจะเอาต้นไหน
เนี่ยสีแดงนี่ก็สวยเนี่ย
ลดให้
อืม
ขอถ้าสองร้อยนี่ผมผมไม่ขายไม่ลดเลย
นี่เราไปดูตรงวัดพระธาตุนะเจ้าคณะจังหวัดอ่ะท่านเอาไปวางอยู่ที่
อืม
ถามผู้กองโยบอก
หน้าประตูทางเข้าอ่ะ
บอกบอกชายสี่แยกสปุงเขารู้จัก
อ๋อ
สีกัน เสร็จยอดหมด
อันนี้ก็สวยเหรอ
ถ้าอันนี้ไม่ใช่
อันนี้ก็สวยค่ะ
ดอกนะ
อันนี้วันพ่อขายดี วันพ่อหลวงเดือนธันวานะ
เรียก
อ๋อ
สีเนี่ยจะขายดี
ถ้าอันนี้ภูภูเขียวถ้าภูด่างแพง เนี่ยเนี่ยพวกไม้ใบแฟนก็ชอบไม้ใบ
อ๋อ
อันนี้จะเป็นกึ่งพวกกึ่งกระบองเพชรอะครับ มันกึ่งอยู่ในกึ่งไอ้ไม้ทะเลทรายเนี่ย อันนี้ไอ้ฟิโลใบเลื่อย อันนี้อันนี้น่าจะมีแววด่าง นะ ฟิโลใบเลื่อย
มาแป๊ก
อันนี้ก็ธรรมดาทั่วไปไม้บอล
อันนี้พี่เอามาทำเองหรือว่าซื้อมา
อันนี้ทำเองเมื่อก่อนผมทำไม้ใหญ่
เหรออ๋อตอนนี้ไม่ทำแล้วเหรอพี่
ไม่ทำแล้วอันนี้เสียบเลยเสียบยอดเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่ผมเพิ่งมาเสียบ
เออ
ไม้ใหญ่ไม่ไหว ขุดไม่ไหวแล้ว ก่อนนั้นแรงดีขุดดี
อ๋อ อย่างผมใส่บ้านผมก็ใส่บ้านแหละ ผมก็ให้ทำเอง
แฟนก็ชอบไม้ใบ ชอบไม้ยืนต้น นี่ก็